ในการพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ขึ้นมาคันหนึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีเป้าหมายอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนลดการบริโภคเชื้อเพลิงหรือว่าทำให้สมรรถนะสูงขึ้นนะครับ แต่สำหรับเจ้า Porsche 911 คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสตัวถังของ 992 นะครับ รุ่น GT3 ปี 2021 นะครับ เป็นสปอร์ตสายโหดจาก Porsche นะครับฝั่งเยอรมนีเนาะตัวนี้จะผลิตออกมานะครับ โดยที่ไม่พึ่งพาเทอร์โบ และก็ไม่พึ่งพามอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราไปรับรถกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะขับเจ้า Ford ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปรับรถ 911 GT3 นะครับ โอเคอ๋อนี่ไงรถเราเจอแล้ว ผมขอขึ้นรถก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาบอกว่ารถมันอยู่ที่นี่นะ อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปกันนะครับ ผมมา GPS เรียบร้อยแล้ว คันนี้รอบจัดอยู่นะเนี่ย แต่รถที่เราจะไปเอานะครับ มันเป็นรถที่เป็นเครื่อง 6 สูบนะ ไม่มีเทอร์โบ แล้วก็ไม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ทำมาแบบว่า เหมือนทำมาเค้นศักยภาพเครื่องของ Porsche อ่ะ นั่นแหละ นะฮะ เค้นศักยภาพเครื่องของ Porsche แล้วทีนี้แบบว่าเขาอยากรู้ไงว่ามันจะได้สุดเท่าไหนนะครับ ถ้าเขาไปทำแบบ ก่อนที่จะไปเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก่อนที่จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ใช้เทอร์โบนะ เดี๋ยวขอเข้าวงเวียนก่อนนะฮะ โอเค เบรกสักหน่อยนึง เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจอดไว้บ้านเขาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเอารถกลับมาแต่งนะฮะ เจ้าของบ้านบอกว่ามันจอดไว้นานแล้วไม่มีใครไปแต่งมันอยู่หลังบ้านครับ มันอยู่หลังบ้านเขา มันเหมือนเป็นโบสถ์อ่ะไม่เชิงบ้านหรอก มันเป็นโบสถ์เก่านะครับ เกียร์ไม่พอนะ ขออนุญาตใช้ paddle shift นะครับ รถคันนี้มันเกียร์เยอะ 911 gt3 นะครับเพิ่งเข้ามาในเกมนี้ เมื่อวัน 2-3 วันที่แล้วนะตอนตัวทำ quest season นะครับใครยังไม่ทำก็ไปทำได้นะ ไปดูคลิปสอนทำ quest ผมได้เลยผมทำเอาไว้ให้แล้วนะฮะโอ้รถเยอะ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 จังเลย ต้องไปทางขวานะครับ ไปดูมุมในรถกันบ้างดีกว่า ฟอร์ดคันนี้ภายในดูใหม่นะแต่ข้างนอกดูแบบคลาสสิกนะฮะ เดี๋ยวรถติดรถติดโอเค รอบจัดจังวะ มาแล้วฮะเราตอนนี้เรามาเขตในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านเนาะมันให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเค ผมไปซื้อต่อเขานะ17 ล้านนะเอาตามราคาจริงเลย17 ล้านนะฮะ <laughs> ราคาจริงๆของเจ้านั่นนะครับ17 ล้านนะครับ 911 GT3 ตัว 2021 นะครับ 17.9 ล้านก็เกือบ18 ล้านแหละมีเงินก็ซื้อเลยนะฮะ โอเคใกล้ถึงแล้ว โอ้ยเผลอเหยียบป้ายไปหน่อยนึง อ่ะนี่ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงที่เป็นรูปโบสถ์ตรงนี้เลยขับขึ้นข้างบนนะฮะ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวจอดให้เป็นระเบียบดีกว่านะฮะ โอเคเขาอันนี้ให้เราละเขาตีเส้นมาให้เราละโอเคนะครับจอดเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะครับจอดแล้วเรียบร้อยเป็นระเบียบแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะครับเพื่อที่จะไปคุยกับเขาโอเคนะครับเขาบอกว่ารถอยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวผมพาเดินไปหลังบ้านดีกว่าไปดู รถอยู่หลังบ้านนะครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคทางนี้แหละ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเนี่ยเนาะแล้วก็เอารถคันนี้ไปบูรณะนะครับดูจากสภาพแล้ว น่าจะได้ซ่อมหลายจุดอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปบ้านกันเลยนะครับ โอ้โหดูสภาพโช้คดีเด้งดึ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 งเลย ภายในก็สวยดีนะฮะภายในเดี๋ยวเราเอาไปทำที่บ้านใหม่ก็อาจจะดีกว่าเดิมนะครับกระจกก็แตก นะ ก็ตัวนี้นะครับเจ้าของเขาบอกว่า ไปชนมาเราก็เลยมาซื้อต่อดีกว่าแล้วเราก็เอาไปทำใหม่ดีกว่านะครับ เด้งเด้งเด้งโอ้ สภาพโช้คไม่น่ารอดอะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะโหสะบัด อ๋อมันยังเหยียบออกอยู่นะฮะมันยังเหยียบออกอยู่ เดี๋ยวเราเข้าบ้านดีกว่า โอ้เด้ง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  รถเด้งดีมากนะฮะ แต่เหมือนว่าพวงมาลัยมันจะกินซ้ายสักหน่อยหนึ่งนะ มันจะกินไปทางซ้ายสักหน่อยหนึ่งนะครับพวงมาลัย เพราะว่ารถมันไปชนมา อ่ะโอเคครับมาถึงอู่พี่สมหมายแล้ว <laughs> พี่สมหมายเฉยเลย ขอฝากรถหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาที่บ้านว่าผมจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างอะไรทุกอย่างน่าจะทำใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตัวสนิมกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปกลับเดิมก่อนแล้วค่อยไปแต่งเพิ่มเนาะเราต้องกลับเดิมให้มันเป็นรถเดิมเพื่อที่เราจะไปลอง top speed ของมันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับได้ตามที่เขาเคลมจริงๆไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเอาสีออกก่อนนะตัวนี้เดี๋ยวเราขอกลับเดิมก่อนเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ทำสีกลับเดิมเรียบร้อยแล้วนะโอ้โห เบิ้ลหัวอยู่นะไปเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับเราทำสีกลับเดิมอะไรเรียบร้อยแล้วโอ้โหรถเหมือนใหม่อ่ะเหมือนซื้อใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาแต่งที่บ้านอีกทีหนึ่งเนาะตัวนี้นะครับเป็นรถเกียร์เดิมนะครับเกียร์แบบ manual อ่ะรถ manual แล้วก็จะมี auto จะเป็น7 speed ส่วน manual จะเป็น6 speed นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องตัวเครื่องกันดีกว่าเนาะ โอ้ อันนี้เสียงเดิมนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ ใจเย็นใจเย็น โอ้สับเกียร์มันวะ <laughs> สับเกียร์มันนะฮะทุกคนก็คือ ตัวรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องบ็อกเซอร์6สูบแถวนอนนะตัวนี้แล้วก็ใช้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับคันนี้ไม่มีเทอร์โบไม่มีเทอร์โบนะไม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าก็คือทำมาเพื่อลบความสบประมาทอะไรตอนแรกมัน รุ่นพี่ๆใช่ไหมที่มันแข่งในสนามใช่ไหมครับมันแรงเพราะมันมีเทอร์โบแล้วก็มีพวกมอเตอร์ไฟฟ้าแต่คันนี้ไม่มีอะไรเลยครับจะใช้รถแบบเหมือนทำขึ้นมาเองเลยอ่ะ เหมือนรถสมัยก่อนเลยแค่ไม่มีเทอร์โบ ไปลอง top speed กันนะครับ230แล้วนะ240 50ว้า โอ้ตัวนี้ได้7 speed อะสงสัยในเกมเขาเอาตัว7 speed เข้ามานะครับ มันจะมีตัวที่เป็นแบบใช้เกียร์ธรรมดาที่มี6 speed แล้วก็มีตัวเกียร์7 speed ที่เป็นออโต้นะครับตัวนี้7 speed นะ top speed น่าจะอยู่สักที่ประมาณ310ถึง315นะครับแถวๆนี้เนาะในเกมนะครับนี้ในเกมนะในเกมส่วนของจริงอ่ะได้ top speed 318อาจจะถึงนะในเกมตัวนี้อาจจะถึงก็ได้ เดี๋ยวไปลองไปดูกันนะฮะ318เนาะ17 18ผมว่าคันนี้อาจจะทำมาใกล้เคียงนะครับ19 20 320ใกล้เคียงใกล้เคียง ได้0ถึง100ภายใน 3.4 วิก็น่าจะมาตรฐานทั่วไปของรถพวกนี้นะครับ เหมือนคันที่มันผ่านมาเลยที่เรารีวิวกันไปเนาะ320โดยประมาณนะผมว่าได้ top speed 320อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งเพิ่มดีกว่านะครับแล้วเราก็มาคุยกันเรื่องรถกันเนาะผมขอเอาเข้าไปแต่งก่อนนะฮะ เข้ามาในบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งกันนะครับคันนี้ผมคิดว่าผมจะใส่สุดนะแต่ว่าเป็นเครื่องเดิมนะครับเป็นเครื่องเดิมนะเครื่องเดิมเลย นี่เครื่องเดิมเลยนะครับเครื่องเดิมไม่ได้วางอะไรใหม่เลยเทอร์โบก็ไม่ใส่นะฮะ twin turbo อะไรไม่ใส่นะครับ เครื่องเดิมครับเครื่องเดิมนะครับโอเค เรามาดูตัวนี้นะครับที่เราจะใส่เนาะก็จะมีตัวกรองอากาศ ว้าว อ่ะ มันเป็นเครื่องเหมือนเครื่อง NA อ่ะที่ไม่มีเทอร์โบอะครับ อ่ะได้แล้วก็คือเครื่องใส่สุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูโช้คน่าจะได้โช้คเลสอยู่นะครับ anti-roll bar ใส่เข้าไป เผื่อไล่เบาได้ด้วยเนี่ยไล่เบาเข้าไปอีกอ่ะคันนี้มันมี anti roll cage อยู่แล้วนะตัวนี้นะมันมี roll cage อยู่แล้วมันมีข้างในอยู่แล้วคือรถที่เขาทำออกมาคันนี้มันเป็นรถที่เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับหรือเอาไปลงสนามก็ได้แต่ว่ามันเอารถสนามนะแปลงออกมาเป็นเอามาทำให้แบบเทคโนโลยีสนามเอามาทำให้มันแบบขับในชีวิตประจำวันได้ตัวนี้นะครับคันนี้สามารถขับได้ปกติเลยในชีวิตประจำวันเลยถึงแม้จะมีตัว roll cage ข้างในนะครับอ่ะคือปกติรถคันนี้มันมีมาให้อยู่แล้วแหละเนาะเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับโอเคอ่ะใส่พวกเกียร์เข้าไป คือตามเกียร์นะครับเกียร์ของจริงเนาะที่เขามีจำนวนเกียร์น้อยก็คือลดน้ำหนักลงไปได้อีกนะครับมันจะเป็นการลดน้ำหนักลงไปเรื่อยๆเลยคือจะมีตัว8เกียร์7เกียร์6เกียร์นะครับตัวนี้ก็จะยิ่งได้เกียร์น้อยเนี่ย6จังหวะธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักเบาลง17กิโลเลยนะครับตัวนี้เรียบร้อยเนาะเราก็ใส่พวกช่วงล่างพวกเกียร์อะไรไปแล้ว เดี๋ยวใส่ part แต่งตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับที่เราจะใช้เนาะเราจะใช้เป็นชุด part แต่งหน้านะเกียร์นี้มีแค่นี้แหละเราใส่แค่นี้ก็พอนะครับส่วน wing หลังผมไม่ใส่แล้วกันมันไม่สวยนะผมไม่ใส่มันไม่สวยนะครับมันไม่สวยผมเลยไม่อยากใส่เนาะแล้วก็ล้อนะครับตอนนี้เราจะเอามาแต่งเป็นรถสนามนะครับมี2อย่างที่จะใส่คือลายนี้กับลายนี้นะครับแต่จะเอานิ่งๆเลยครับนิ่งๆเลยใส่เป็นลายนี้นะฮะ อ่ะโอเคความกว้างนะครับของยางนะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งเกาะถนนดีนะฮะ ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไป ตัวนี้เอาสักช่องนี้แล้วกัน ฐานล้อเนาะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับการแต่งเครื่องนะเดี๋ยวเราไปลงสีลงพวกลายดีกว่านะครับ อ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะเราจะมาแต่งเป็นรถสนามนะครับตัวนี้ได้เป็นของ GT3 นะครับลายนี้แล้วก็รถมันคันนี้มันมีอยู่ที่510แรงม้านะครับโดยไม่พึ่ง เครื่องอัดอากาศหรือว่าเทอร์โบนะครับแล้วก็ไม่พึ่งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ก็ตัวนี้นะ สาเหตุที่มันแรงได้เนี่ยมันแรงได้เพราะอะไรมันได้510แรงม้าเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันใช้ระบบนะครับคลื่นเสียงที่เกิดจากท่อ ID มันเป็นเทคนิคของ resonance นะครับก็คือระบบท่อ ID เนี่ยมันแปรผันเป็นตัวแปรผันใช่ไหมทำงานร่วมกับตัว resonance valve นะครับ2ตัวแล้วก็จะเป็นการเปิดปิดภายในเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็คือที่เขาทำออกมานะครับเขาทำมาเพื่อที่จะเค้นความเป็นไปได้ของเครื่องยนต์ของเขาเองนะโดยไม่พึ่งพาพวกมอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะครับจะไม่เข้าก่อนที่จะไปเปลี่ยนไปเข้าสู่ยุคมอเตอร์ไฟฟ้าเขาก็ทำตัวนี้แบบคือกะเค้นให้มันได้มากที่สุดนะครับตัวนี้จุดเด่นของคันนี้นะครับจุดเด่นของคันนี้จะอยู่ที่ wing หลังนะครับเห็นไหมตัว wing หลังมันเป็นตัวคอห่านนะครับหรือว่า swan neck นะครับตัวคอห่านเนาะที่เป็นงอๆข้างหลังนั่นแหละเหมือนห่านเหมือนคอห่านงอมาอย่างนี้นะครับตัวนี้นำมาจากนะครับตัว hypercar อย่าง McLaren Senna นะรูปตรงมันคล้ายกันเลย McLaren Senna ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับตัว wing หลังมันเหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับแต่จะแตกต่างจากสปอยเลอร์ทั่วไปก็คือการยึดติดนะครับมันลงมาด้านบนเนี่ยมันทำให้ กดอากาศได้อีกนะครับทำให้อากาศมันไหลผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็แรงกดด้านท้ายเนี่ยทำให้รถไม่ส่ายนะครับ แล้วก็ช่องอากาศด้านหน้านะครับ อากาศด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนตัวนี้นะครับ ช่องอากาศด้านหน้าจะเหมือนหนวดบนฝากระโปรงครับ มันจะมีรูมีตัวมันหนวดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะพบได้ในแบบการออกแบบแบบนี้มันจะพบได้ในพวก Lamborghini Aventador SVJ อะไรประมาณนี้ครับ หน้าตามันอย่างนั้นเลย คือเหมือนเอาพวกสิ่งต่างๆนะมารวมเป็นรถคันนี้คันเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า คันนี้นะ คันนี้ต่อเวลาในสนามนะครับ เนอร์เบิร์กริงได้ 7 นาทีนะครับ ประมาณ 5.59.927 วินาทีนะครับ นั่นก็คือตัวนี้มันเร็วกว่าตัวถัง Turbo S นะ ตัว Turbo S นี่ก็คือตัวที่เขาแบบใส่เทอร์โบนะ เป็น 911เลยแต่ว่ามันเป็นเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ว่า top speed ได้เท่าไหร่หลังจากที่เราจูนมาเมื่อกี้ ที่เราแต่งมาเมื่อกี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดึงรอบเกียร์มันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเผื่อว่ามันได้ top speed เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันดีกว่าที่ผมใส่ลายมาโอ้สุดจัดลายนี้สุดจัดบอกเลย ถ้าใครได้เห็นรูปที่ก่อนหน้านี้ที่ผมลงถ่ายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกเข้ามาให้ดูในคลิปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะครับ ผมว่าลายนี้มันสวยมากเลยนะ ก็คือผมไปหาพวกลายเหมือนรถจริงๆอ่ะมาโหลดนะครับ ไปโหลดมานั่นแหละ ไปเอาลายรถจริงๆมาโหลดนะครับในเกมเนาะ ตัวนี้นะครับต่อเวลาในเนอร์เบิร์กริงไป 7 นาทีใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลองตัว top speed กันดีกว่า อันนี้ผมขอไปทางด่วนก่อน ฟังเสียงฮะฟังเสียง ว้าว ว้าว ในรถกันบ้างนะเสียงในรถ สุดยอด ตัวนี้นะครับนี่ภายในมันก้มไม่ได้ฮะอานุภาพ 6 สูบไม่มีเทอร์โบจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย เว้ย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  เว้ยเว้ย ตึงจัดฮะ โอ้สะบัดเลย ไปครับทางด่วน รถเยอะจังเลยวันนี้ รถเยอะจังเลย 300เมื่อกี้มันได้เท่าไหร่310 320ประมาณนี้นะฮะ320เนาะเดี๋ยวเราไปลองนะครับจากที่เราจูนมาใหม่แล้วจะได้เท่าไหร่7 speed ในเกมเอาเข้ามาเป็น7 speed นะครับ7 speed ไป ขออนุญาตใช้ paddle shift แล้วกันเพราะว่าเกียร์ของผมมันมี6เกียร์นะครับ ดูซิดูซิ โอ้ฝนตกฝนตกรู้สึกว่าภาพสวยขึ้นนะ อยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ325ไล่ๆเดิมแหละ เดี๋ยวลองเพิ่มรอบเกียร์เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ามันยังเหลืออยู่ มา ลองดูเพิ่มรอบเกียร์มาแล้วนิดนึงนะฮะ เหมือนจะสุดแล้วเดี๋ยวขอลองใหม่ละกันนะครับอีกฝั่งหนึ่ง สะบัดตรงนี้เลยมา โอ้แรงจนแบบแรงจนสายอ่ะ ไปฮะ น่าจะได้สัก330นะคิดว่า330นะฮะ go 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 300แล้วครับ300แล้ว305 6เดี๋ยวต้องต่อยเข้าไปอีกครับต้องแบบว่าต้องรอให้รอบมันมาอีกอะ314 17 18 19 20ตอนนี้20อยู่นะครับ เท่าเดิมป่ะวะ เท่าเดิมป่ะ ไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมเลยเครื่องเดิม เครื่อง6สูบบ็อกเซอร์แถวนอนนะครับ เร็วกว่า ตัว 911 ตัวเทอร์โบนะเทอร์โบ S นะ แรงกว่าเร็วกว่าไม่ใช่แรงกว่าแต่มันเร็วกว่านั่นแหละนะครับ320ว่ะไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวลองไปลงสนามแข่งบ้างดีกว่านะฮะ มาครับ17ล้านมีเงินแนะนำซื้อเลยนะอันนี้ สุดจริง รู้สึกว่าเกมนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาพวงมาลัยมาแข่งเท่าไหร่นะฮะ ไปไปลูก ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นนะ โอ้พี่ใจเย็นนะ พี่ไปแล้วฮะ โดนเบียดตูดนิดนึง ไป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  SF90 ที่ตูดมาแล้ว อย่างที่บอกนะฮะเอาเทคโนโลยีรถสนามมาลงรถบ้าน มันก็จะแรงๆหน่อยนะฮะ โดนชนนะ ไปกันนะ เกือบตก ขับมือเดียวยากอยู่นะผมว่า ไว้มือนึงมันต้องคอยแบบเข้าเกียร์ ไปแล้วเว้ย17 ล้านมีเงินซื้อเลยครับคันนี้แนะนำ แต่ในเกมก็ได้มาจากตัว Quest Festival Playlist นะครับ รีบเข้าเส้นชัยไปหนึ่งทีไม่ใช่รีบหรอกขับตกหลุม เรียบร้อยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างกับ Porsche 911 GT3 2021 นะครับ ครั้งหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม นี่มารีวิวสั้นๆแล้วกันรวมสเปครถจริงแล้วก็รถในเกมด้วยแหละ ของจริงมันก็ทำมาเนาะมันได้320กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในเกมก็ได้เท่ากัน ไม่เข้าใจเหมือนกันแสดงว่าทำสมจริงนะคันนี้ โอเคนะครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
Everything is okay.